อ่าตัวเซ็ตห้าสิบนะฮะกับพี่จุ้ยนะครับ คุณจรณเวชศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสสิริสจำกัดครับ สวัสดีครับพี่จุ้ยครับ
สวัสดีครับ เอ็ดครับ
ครับเรามาพูดคุยกันต่อจากช่วงตอนกลางวันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าครับตัวเซ็ตห้าสิบ
ครับ ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เรามาดู Time Frame Weekly ประกอบไปกันด้วยนะครับ
ครับ
คือถ้าวันนี้ปิดแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เอ่อใน Time Frame Weekly นะฮะ ปิดลบ สาม สัปดาห์
อู้
ติดต่อกันนะครับ ภาพก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะครับ test ร่วง test ร่วง test แล้วก็ร่วง
ไม่ผ่านต้านนะ
อ่า และณตอนนี้เราเห็น สาม week ปิดลบนะฮะ ด้วย volume ที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย เมื่อเทียบกับชุดเด้งก่อนหน้านี้ volume จะเบาๆนะครับ
ครับ
แบบนี้ก็ เอ่อ ขา short ก็ยิ้มฮะ ตอนนี้ ถัดไปฮะ มาดู time frame daily ขา short ยังคงเหมือนเดิม stop stop ก็อยู่ไกล แปดสี่ห้า แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ มี trailing stop อยู่ที่ แปดสองหก
ครับ
ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เปิดมาช่วงบ่ายนะฮะ ก็นึกว่าจะตั้งฐานได้นะฮะ ลุ้นพลิกกลับ แต่สุดท้ายไปไม่พ้นกรอบทางด้านบนใน time frame หนึ่งชั่วโมง ที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้นะฮะ
ครับ
แปดหนึ่งเจ็ด แปดสองศูนย์ แปดสองสาม ก็ไปไม่พ้นนะครับ นะ ตอนนี้ก็ไหลลงสู่กรอบทางด้านล่าง แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดศูนย์แปด นะครับ แต่ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดศูนย์แปด เอ่อ วันนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับ อาจจะต้องลุ้นสัปดาห์หน้า
ครับ
ส่วนใครที่บอกว่าเทรดเป็นรอบๆนะครับ
อืม
ถือกันมาก่อนหน้านี้ เอ่อ ไม่ใช่ที่จะเพิ่งเข้าสถานะกันวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ take profit นะฮะกันก่อนออกมาได้นะ สำหรับใครที่ เอ่อ ถือ short แบบ trend following ใน time frame หนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับผม
อ่าโอเคงั้นตอนนี้นะครับตัวเซ็ตห้าสิบนะฮะหน้า short ยังได้เปรียบนั่นเองนะครับ
ครับผม
ผมเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ทองเนี่ยใส่กันยับเลยฮะ
โอ้โห นั่นน่ะสิ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็มีอะไรก็ไม่รู้
ครับ
นะครับ ไหลลงมา ผมให้ดู time frame สั้นๆ สี่ชั่วโมงครับ อื้อหือ
ครับ
ลึกครับ นะครับ ลึก หลุดกรอบ time frame สี่ชั่วโมงเมื่อเช้าที่เราให้เอาไว้แนวรับ สองสามหกสาม
ครับ
สองสามห้าหนึ่ง หลุดนะครับ แล้วก็หลุดจนมาอยู่ในโซนทางด้านล่างด้วยใน time frame สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแผนที่เราวางเอาไว้นะฮะ รอย่อเปิดลอง แต่โหย่อมาเยอะเกินครับ เพราะฉะนั้นก็ wait and see ครับ ไม่ action อะไร
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วทองคำนะฮะ wait and see อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าแหมแท่งแดงเนี่ยลงมาแท่งเดียวนี่นะครับโอ้โหไหลเหรียญเลยนะครับ พี่ๆนักลงทุนครับ รอดูกันไปก่อนนะครับ ให้ให้กราฟวิ่งออกข้างใช่ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าชุดที่เขาร่วงลงมาเนี่ย มันถึงขนาดที่จะไป เอ่อ หลุดนะฮะ จุด stop ของ time frame daily เลยหรือไม่นะครับ เพราะใน time frame daily เนี่ยนะขาลองเนี่ย มีจุด stop ที่ สองสามสองหก นะครับ ก็ต้องรอดูว่า เอ่อ ชุดที่ย่อลงมาเนี่ยนะ ซึ่งกำลังไหลลงอยู่เนี่ย โห มันถึงขนาดหลุด สองสามสองหก เลยหรือไม่ครับผม
โอ้โหแล้วโดยปกติเนี่ยพี่จุ้ยในการที่ทองคำเนี่ยมีการขยับตัวลงมารุนแรงอย่างเงี้ยมันจะเกี่ยวเนื่องกันกับตัวเลขที่จะประกาศในคืนนี้ไหมครับหรือว่าแบบมันเป็นแบบตัวเป็นสิ่งที่แสดงก่อนตัวเลขหรือเปล่า
อืม ผมว่า เอ่อ ปกติเขาจะไม่เล่นกันตั้งแต่ตอนนี้นะ เพราะว่ากว่าจะประกาศเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ก็นู่นนะทุ่มครึ่ง ปกติจะแบบว่า เอ่อ
ส่ง
จะทรงๆ แล้วพอเหลืออีกสักประมาณ ห้านาที สิบนาที มันจะ จะเริ่มขยับ
โอ้
อืม แต่วันนี้แปลกเหมือนกันไม่รู้ว่าลงด้วยสาเหตุอะไร
อ่ะอ่ะจะเป็นสาเหตุอะไรนะฮะ ต้องดูกันไปค่ำคืนนี้นะว่าขาล่องจะโดนจุด stop หรือเปล่านะครับ
ครับผม เพราะถ้าโดน ถ้าหลุด สองสามสองหก
ครับ
ก็ โอ้โห งานงอกเป็นได้เลย งานงอกเป็นได้เลย เพราะว่า เอ่อ ถ้าให้ดูภาพใน time frame weekly ประกอบเนี่ยนะครับ อาการเขาก็ไม่ ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ
ครับ
คือ คือมันไม่ถึงกับแย่ แต่ แต่บอกว่า เฮ้ย มัน มันเห็นสภาพที่เป็นแบร์ไดเกิดขึ้นอ่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยที่เล่นขา long เนี่ยก็ต้อง เอ่อ เน้นเทรดเล่นสั้นนะครับ
อืม
แล้ว volume ต้องน้อยๆ อย่าเยอะ เพราะอะไร นอกเหนือจากเราเห็น bear div แล้วนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยมันก็สูงด้วยตรงนี้
อืม
อืม
เห็นเหมือนได้ข่าวมานะฮะว่าสาเหตุทองเทธนาคารกลางจีนจะหยุดซื้อทองคำเป็นการชั่วคราวหลังซื้อต่อเนื่อง สิบแปด เดือน
โอ้
อิงโดย Forex Life นะฮะ
ก็ ครับผม
อ่ะ
ก็ตามนั้นฮะ
ก็ อาจจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับผมพี่ๆนักลงทุนครับอืมอ่ะนั่นไงคอมเมนต์มาแล้วฮะจีนหยุดซื้อแบงก์ชาติจีนไม่ได้ซื้อทองคำเลยในเดือนพฤษภาคมปิดฉากกันต่อเนื่องโอ้โหโอเคนะฮะอ่ะเห็นชัดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอค่ำคืนนี้แล้วกันว่าข่าวคืนนี้เนี่ยตัวเลข
ครับผม
non farm payroll ใช่ไหมพี่จุ้ย
ใช่ครับ
ตัวเลข non farm payroll จะช่วยทองคำนะช่วยขาลองได้หรือไม่นะครับอ่ะไปดูกันนะ
ครับ ถัดไป ไปดู silver
ครับ
silver ก็โดนเทไหมโอ้โดนเทเช่นเดียวกันนะครับ นี่ แต่ว่าก็ก็ย่อไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ขา long stop อยู่ที่ยี่สิบเก้าจุดสี่แปด
ครับ
ช่วงนี้พวกสินค้า commodity นะ โดยเฉพาะโลหะมีค่าเทรดแต่น้อย เพราะว่าโวค่อนข้างสูงนะ ความเสี่ยงสูง
ครับ
คือถ้าเราเทรดด้วยจำนวน position เท่าเดิม
ครับ
นะครับ มันจะทำให้ความเสี่ยงเราเพิ่ม
ครับเชิญต่อ
ถัดไปฮะไปดูในส่วนของค่าเงินบาทสำหรับดอลลาร์บาทนะช่วงบ่ายๆ rebound ขึ้นมา short stop สามสิบหกบาทเจ็ดสิบสามถัดจากดอลลาร์บาทนะฮะ ดอลลาร์เยน ก็ยัง short เหมือนเดิม stop loss สำหรับดอลลาร์เยนฮะหนึ่งห้าหกจุดศูนย์ห้าจากดอลลาร์เยนนะครับ ไปดูยูโรดอลลาร์ ยูโรดอลลาร์ขา long stop หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ส่วนบิตคอยน์นะฮะก็ยังคงอยู่ขา long เหมือนเดิม และมี stop อยู่ที่หกหมื่นแปดพันสามสิบห้า
ครับ
นะครับ ต่อไป single stock ที ยู stop สิบสี่เจ็ดศูนย์ ที ที เอ ช่วงบ่ายๆฟื้นขึ้นมานะ stop เจ็ดบาทแปดสิบห้า พี เอส แอล stop เก้าบาทห้าสิบห้า สวัสด์ สามเจ็ดเจ็ดห้า เค เค พี ถอยไปสี่แปดห้าศูนย์ เคซี
ครับ
อี สี่สิบ อ่า บี แอล เอ ถ้าใครจะฝืนถือได้นะฮะ แต่ว่าเอ่อเมื่อวานนี้มันหลุด stop ไปแล้ว
ครับ
นะครับ Advance stop สองศูนย์สาม
ครับ
โอ เอส พี stop ยี่สิบเอ็ดสามศูนย์ แต่ว่าสำหรับ โอ เอส พี เนี่ยนะครับ ถ้าใครอยากจะ take profit ออกมาบ้างก็ได้นะ เพราะว่า เอ่อ ณ ตอนนี้เนี่ยมาเผชิญแนวต้านสำคัญแถวๆยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าโซนนี้
ครับ
นะครับ ก็ take profit ออกมาแล้วเดี๋ยวรอย่อนะฮะ ค่อยถือ แต่ถ้าคนบอกว่า เอ้ย ขี้เกียจอยากถือยาวก็ ก็ถือต่อไปนะครับ ซีบี
ครับผม
จี stop หกแปดสองห้า เอส ซี จี พี สามสิบสาม พี ที จี เอาวกกลับนะฮะ stop อยู่ที่แปดบาทสามสิบห้าครับผม โอเค ครบแล้วครับมีถามตอบอะไรไหมเอ่ย
อ่ะขออภัยนะครับว่าพอดีมีสายด่วนเข้ามาอ่ะโอเคพี่จุ้ยเรามากันที่คำถามนะฮะคำถามตอนนี้เนี่ยเป็นคำถามเกี่ยวกับหุ้นนะครับผมที่ถามเข้ามาอยากจะดูตัว InTouch ครับ
โอ้ InTouch สำหรับ Time Frame Monthly นะครับ มาเผชิญแนวรับสำคัญแถวแถว เอ่อ หกสิบหก หกสิบห้า โซนนี้
ครับ
นะครับ ก็แล้วก็แล้วก็เด้งกลับนะครับ นั่นหมายความว่า InTouch เนี่ย เขายังสามารถที่จะเล่นในโซนกรอบทางบนทางด้านบนแบบเนี้ย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่หลุดลงมาเล่นกรอบทางด้านล่างก็ต้องลุ้นเด้งกลับ ทีนี้การเด้งกลับใน time frame monthly เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องใช้ time frame ย่อยประกอบด้วย อ่าไหนขอดู weekly หน่อยสิ วันนี้จบ week สำหรับ weekly นะครับ เอ่อ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องปิดเนี่ยเจ็ดสิบบาทห้าสิบ
ครับ
นะครับ เอ่อ
อืม
ส่วน time frame daily บอกว่า เฮ้ย ฉันไม่รอ ฉันไปก่อนนะเห็นชุด
ครับ
ชุดวกกลับก่อนแล้ว ตั้งแต่เบรกเนี่ยหกเจ็ดเจ็ดห้า
อืม
อ่า เพราะฉะนั้น เอ่อ สำหรับ InTouch นะ ก็มองว่าซื้อได้ครับผม
โอเค InTouch นะฮะซื้อได้นะครับโอเคถัดไปนะครับ พี ที ที จี ซี ครับ
พี ที จี ซี ยังครับผมนะ
ยัง
ยังไหลลงตลอดในช่วงสอง สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อ่าโอเค ถัดไป วาย จี จี จะเด้งได้ไหมครับ
โอ้โหอืมคือถ้าถ้าปิดวีคแบบนี้ผมว่าอาจจะยากนิดนึง
ครับ
นะฮะ ปิดวีคไม่ค่อยดี ปิดแบบภาพโดนกระแทกหนึ่งแท่ง พยายาม rebound แล้วก็ร่วงต่อ แล้วก็ชุดร่วงเนี่ย volume เข้าด้วย
อืม
อืม แล้วก็สังเกตนะ ชุดที่ rebound ตรงเนี้ยนะครับ volume เบาๆ
ครับ
แบบเนี้ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นโอ้โหโอกาสเด้งก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับ วาย จี จี ครับผม
ยากนิดหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะครับ อืม เอ โอ ที ครับ
เอ โอ ที ก็อืมยังไม่ยังไม่ซื้อครับ
ยังไม่ซื้อนะครับ จุยดูเวียดนามได้ไหมฮะพอดีมีคอมเมนต์ตัวเวียดนามเข้ามา
ตัวไหนครับ
ตัว เอฟ ยู อี วี เอฟ วี เอ็น ดี ศูนย์หนึ่ง
เวียดนาม เวียดนามก็ยังถือต่อไปนะครับ ใน Time Frame Daily Stop ยกขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า ครับ
ห้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับ โอเคอ่ะต่อไปกลับไปที่หุ้นไทยนะครับ ซิครับ เอส ไอ ซี ที
ก็รอก่อนครับ ยังไม่ซื้อครับ รอก่อนครับ
ยังไม่ซื้อนะครับ โอเค พี่นักลงทุน ตอนนี้ก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาถามกันได้นะครับสำหรับบรรยากาศณตอนนี้นะดูซิบนตลาดเนี่ยเรามีอะไร เค ที บี
เค ที บี เนี่ย อื้อหือ คือบวกมาได้ สามสี่เดือนชุดนี้ก็จริงแต่ว่า โอ้โห มัน มันมาเผชิญแนวต้านแถวๆสิบแปดบาท
ครับ
คือถ้ามีของเนี่ย ก็อาจจะต้องเริ่มทยอยขายมาบ้าง
ครับ
แต่ถ้าไม่มีของมาไล่ตรงนี้นี่ โอ้โห เสียวเลยครับผม
อืมเสียวเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับผมถัดไปนะฮะ เอ็น อาร์ เอฟ
เอ็น อาร์ เอฟ ไม่ซื้อครับ
เอ็น อาร์ เอฟ ไม่ซื้อนะครับ ถัดไปนะฮะ Green
Green Monthly อยู่โซนล่าง
ครับ
มีชุดเบรกชุดย่อแล้วก็ไปต่อ อืม อาจจะต้องระวังแนวต้านแถวบาทสามสิบนิดหนึ่ง
ครับ
ขอดู weekly หน่อย อืม weekly โซนบาทสามสิบเป็นแนวต้าน คือสังเกต volume ประกอบไปด้วยนะฮะชุดนี้ volume ขึ้นโอเคดี แล้วก็ย่อ volume เบาดี
ครับ
นะครับ เสร็จปุ๊บมีแท่งแรงขายตรงนี้ พอเจอแรงขายแรงๆแท่งนี้เสร็จปุ๊บอ่ะชุดจังหวะที่จะไปต่อเนี่ย volume ชักเริ่ม drop ครับ
อ๋อ
อืม ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ ไล่ซื้อตรงนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ครับ
โอ้จุดสังเกตนะฮะ ชุดนี้เลย ตั้งแต่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มีลงหนึ่งแท่ง
ครับ
แล้วเนี่ย rebound เบาๆแบบนี้โอ้เสียวเสียวร่วงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีของไม่ซื้อแต่สำหรับคนที่มีของนะครับ ถ้าหลุดบาทเก้าสตางค์เนี่ยก็ต้องหนีกันเต็มประตูนะครับ เพราะฉะนั้นโซนตรงนี้นะฮะหลังจากไป test โซนแถวบาทสามสิบแล้วก็ไม่ผ่าน ก็ต้องทำกำไรกันออกบ้างครับผม
โอเคครับผมถัดไปนะฮะ ไอ อาร์ พี ซี
ยังไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อนะครับ Home Pro
โฮมโปรยังครับ
สเต็กครับ
อ่ายังครับ
อาร์ ซี แอล
อาร์ ซี แอล จุด stop ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าส่วนใน Time Frame Monthly จะมีแนวต้านสำคัญแถวแถวใกล้ๆสามสิบสาม
ครับ
ครับ
โอเคครับผมถัดไป K-Bank
K-Bank เอ่อ KBank Monthly ก็ยังพอได้ลุ้น Weekly ถอยลงมาใกล้ๆแนวรับก่อนหน้านี้ก็คือโซนแถวๆร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดอืมเอางี้แล้วกันนะฮะ คนที่มีของก็ถือต่อไปก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนคนไม่มีของโซนนี้ก็เข้าได้เบาๆครับ
โอเคครับผมอ่าอะไรอ่ะ ที อี จี เอช
Time Frame Monthly เขาขึ้นมาสักพักใหญ่เลยนะฮะ Weekly อ่ะระมัดระวังครับ แนวต้านสำคัญแถว สี่ บาท ไล่ซื้อตรงนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่มีของก็ต้องเริ่มทยอยขายบ้างนะ เพราะว่าความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นมากๆเลยครับผม
โอ
ก็ลินลินลินขายครับผม
เค เอส ที เอ ครับ
สีตังใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้สีตังมีชุดวกกลับนะครับ มีของถือต่อไป stop ยี่สิบเอ็ดแปดศูนย์ครับ
เอส ที จี ที
เอส ที ที วกกลับเช่นเดียวกัน stop อยู่ที่ สิบบาทหกสิบครับ
โอเค เอส ซี บี
เอส ซี บี โซนนี้ก็ยังเป็นโซนสะสมเหมือนเดิมนะครับ ก็มีของถือต่อไปครับ
ต่อไป พี ที ที ครับปตท
พี ที ที ยังไม่ซื้อครับ
ต่อไป ที ยู
อ๋อ ที ยู มีของก็ถือไม่มีของอยากซื้อซื้อครับ
บี ดี เอ็ม เอส
บี ดี เอ็ม เอส โอ้โห บี ดี เอ็ม เอส ภาพใหญ่เลย มันลี่นะครับ ไปเทสแถว ยี่สิบเก้า แล้วไม่ผ่าน เดือนที่แล้ว โอ้โห ปิดที่โลเลยนะครับ ก็ไม่ซื้อครับ
ถัดไปนะฮะ อาร์ ซี แอล
อาร์ ซี แอล ไปแล้วหรือเปล่า
อ๋อไปแล้วละฮะ
อาร์ ซี แอล stop อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า แล้วก็มีแนว
ครับ
แนว แนวต้าน มันลี่แถวๆ สามสิบสองถึงสามสิบสาม
ต่อไปเป็น Xiaomi แปดศูนย์
เสี่ยวหมี่ เสี่ยวหมี่ใน time frame daily เนี่ยหลุด stop ที่ เก้าบาทห้าสตางค์มาแล้ว นะครับ อ่า แต่ถ้าถืออยู่ขอดูภาพใหญ่หน่อย weekly ในภาพ weekly ก็ยัง ยังถือได้ครับผม นะ ก็ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับผม
โอเคครับพี่จุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับพี่จุ้ยนะครับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสแมนเนจนะครับวันนี้ก็มาตอบคำถามกันค่อนข้างครบถ้วนนะฮะทองคำตอนนี้นะฮะก็ลงมาอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมนะก็